กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงจนขึ้นเทรนด์ X อย่างรวดเร็วสำหรับกรณีละครฟอร์มยักษ์อิงประวัติศาสตร์แม่หยัวโดยมีฉากหนึ่งของละครที่ปรากฏภาพสนม ต้นหยง หรือเฟิร์นนพจิรา พิสูจน์ชาว่ามียาพิษหรือเปล่าด้วยการเทชาลงในถาดให้แมวลองดื่ม จึงทำให้มีอาการกระตุกและขย้อนบางอย่างออกมา ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมต่างๆนานา อาทิแมวแสดงได้สมจริงมาก เป็นแมวฝึกใช่หรือไม่ หรือบางคนก็มองว่าเป็นการใช้ ซี จี หรือเปล่า และวิจารณ์ว่าการใช้ยาสลบกับแมว เป็นการสุ่มเสี่ยงเกินไปหรือเปล่าอาจเกิดอันตราย ล่าสุดทางผู้กำกับของเรื่องนะคะ อย่างสันสีแก้วหล่อ ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวว่า อัปเดตน้องแมวจากที่มีหลายคนกังวลเรื่องการถ่ายทำที่เกี่ยวกับน้องแมว ขอเรียนชี้แจง ดังนี้ครับ หนึ่ง การถ่ายทำมีการวางยาสลบจริง แต่ได้รับการดูแลจากเจ้าของ และผู้เชี่ยวชาญอย่างดีในทุกๆขั้นตอน สอง หลังการถ่ายทำน้องแมวฟื้นขึ้นมาและใช้ชีวิตเป็นปกติ และทีมงานได้มีการขอคลิปสุขภาพน้องแมว ให้ส่งมาดูหลังจากวันถ่ายทำอีกหลายครั้ง สาม แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เมื่อทราบเรื่องวันนี้ทางทีมงานได้มีการติดต่อโมเดลลิ่งสัตว์ที่ดูแลรับผิดชอบให้ถ่ายคลิปอัปเดตของวันนี้ และให้นำแมวไปตรวจสุขภาพเพื่อยืนยันถึงสุขภาพของแมวอีกครั้ง สี่ เมื่อทราบถึงความกังวลใจเราไม่ได้นิ่งนอนใจและกำลังรวบรวมข้อมูลเพื่อมาชี้แจงครับ และนี่คือคลิปน้องแมวณปัจจุบันครับ ส่วนใบรับรองแพทย์จะนำมาให้ทุกท่านดูอีกครั้งเมื่อตรวจสุขภาพน้องแมวเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ